สรุปสาระสำคัญวิชาปรัชญาการเมือง รหัสชุดวิชา 81310 โคไล มาเคียเวลลี บริบททางความคิดชีวิตและผลงานของมาเคียเวลลี เมื่อเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ 15 อันเป็นช่วงที่เป็นช่วงเวลาที่วัฒนธรรมแบบยุคกลางกำลังเสื่อมสลายลง การเสื่อมสลายนี้หมายถึงแนวคิดบทบาทของพระเจ้าที่กำหนดชะตากรรมอันเป็นศูนย์กลางของศาสนจักรค่อยๆเสื่อมลงไปในทางกลับกันแนวคิดมนุษยนิยมซึ่งมีอยู่ก่อนหน้านี้ในยุคก่อนที่สำคัญของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการกำลังได้รับความนิยมขึ้น แนวคิดนี้มีสาระในการนำมนุษย์กลับมาอยู่ในศูนย์กลางหรือรื้อฟื้นวิธีคิดของยุคคลาสสิก อย่างไรก็ดี แนวคิดมนุษยนิยมพบกับวิกฤตและเสื่อมถอยไปพร้อมกับความเสรีของนครรัฐในคาบสมุทรอิตาลีในเวลาต่อมา สถานการณ์ทางการเมืองของนครรัฐฟลอเรนซ์ในคริสตศตวรรษที่ 16 เผชิญกับสงครามทั้งภายในและภายนอกในเวลานั้น แนวคิดสาธารณรัฐและมนุษยนิยมไม่สามารถตอบสนองต้องสถานการณ์ทางการเมืองได้อีก ด้วยเหตุนี้จึงเกิดความผันผวนทางการเมืองกับสาธารณรัฐและการกลับมาของตระกูลเมดิซี มาเคียเวลลีจึงเริ่มทำสิ่งที่แตกต่างออกไปจากแนวคิดเรื่องเสรีนิยมมนุษย์และมนุษยนิยมที่ถูกตั้งคำถามอย่างยิ่งในเมืองฟลอเรนซ์กำลังพบกับความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในยุคสมัยของเขา ในอีกทางหนึ่ง มาเคียเวลลีได้เผชิญกับปัญหาในการอธิบายทางการเมืองบนทางสองแพร่งระหว่างอุดมการณ์มนุษยนิยมและยุคสมัยกับความพลานุภาพของปัจจัยอันควบคุมไม่ได้อันนำมาสู่ผลงานชิ้นสำคัญคือ The Prince และ The Discourses ความคิดทางการเมืองของมาเคียเวลลี กว่า 60 ปีของมาเคียเวลลีเขาได้สร้างงานเขียนเอาไว้เป็นจำนวนมาก แต่งานเขียนที่โดดเด่นที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักเขาคงหนีไม่พ้นผลงานชิ้นสำคัญของเขาที่ชื่อ The Prince และ The Discourse เมื่อพิจารณาอย่างคร่าวๆจะพบว่าผลงานชิ้นสำคัญทั้งสองชิ้นมีความแตกต่างอย่างชัดเจนซึ่งสะท้อนข้อพิจารณาว่าด้วยการปกครองรัฐรูปแบบต่างๆหลากหลายที่ของเขา อำนาจที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้เป็นสิ่งที่ท้าทายจุดยืนของเขามาจากความล้มเหลวของเสรีภาพมนุษย์ในระบบสาธารณรัฐที่เขาเผชิญอยู่ส่งผลต่อความเชื่อของเขาเป็นอย่างยิ่ง แนวคิดนี้ส่งผลต่อข้อถกเถียงเรื่องโชคชะตาและคุณธรรม ที่เป็นแกนหลักในความคิดทางการเมืองของเขา โดยสิ่งที่กำหนดมาเป็นมาแล้วและไม่อาจขัดขืนถูกแทนที่ด้วยโชคชะตา ในขณะเดียวกันศักยภาพของมนุษย์ในการกระทำสิ่งใดต่างๆตามขนบธรรมเนียม มนุษยนิยม มีภาพแทนเป็นคุณธรรม และสองสิ่งนี้ก็คือตัวแปรที่สำคัญต่อการรักษารัฐให้อยู่ มาเคียเวลลีได้เสนอมิติ การตีความคำว่าคุณธรรมแบบใหม่เขาเชื่อว่าเราต้องทำความเข้าใจประเภทคุณธรรมระหว่างโลกส่วนตัวกับรัฐให้ชัดเจน คุณธรรมบางประเภทเป็นไปเพื่อชีวิตและมีศีลธรรมของปัจเจกชน แต่คุณธรรมบางประเภทกลับเป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงและอยู่รอดของรัฐ ยิ่งไปกว่านั้นเขาได้เสนอ ว่าเพื่อให้การได้มาและรักษาอำนาจดังกล่าวผู้ปกครองอาจจะต้องกระทำการอันไม่ได้เป็นมีศีลธรรมตามความคิดของกรอบศีลธรรมแบบปัจเจกชนก็ได้ เพื่อการรักษารัฐให้อยู่รอดลำพังการตีความคุณธรรม แบบใหม่ของเขา ยังไม่มีความสำคัญเพียงพอ เขาเชื่อว่าเพื่อให้ความมั่นคงและอยู่รอดของรัฐจำเป็นต้องมาจากการจัดตั้งรูปแบบสถาบันทางการเมืองที่เหมาะสม ซึ่งนำไปสู่แนวคิดเรื่องระบบการปกครองแบบผสมนั่นเอง อิทธิพลและความนิยมของมาเคียเวลลีในโลกตะวันตก มาเคียเวลลีถือนับเป็นนักคิดที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในเวลาต่อมาได้พัฒนากลายมาเป็นสู่การตีความว่ามาเคียเวลลีเป็นนักรัฐศาสตร์สมัยใหม่ที่เดินตามรอยนักวิทยาศาสตร์และพยายาม แยกค่านิยมของการศึกษาความเป็นจริงด้วยเทคนิคนั้น มาเคียเวลลีผู้ปฏิเสธค่านิยมความเชื่อและความใส่ใจต่อความจริงทางการเมืองโดยปราศจากอคติทางศีลธรรมใดๆ จึงสมควรแก่การ ลุกขนามเสนอว่าเป็นผู้บุกเบิกและ รัฐศาสตร์สมัยใหม่ นอกจากนั้นในด้านวิชาการงานเขียนของเขายังมีบทบาท ในประวัติศาสตร์อยู่เสมอแม้แต่ในพื้นที่ของนักอ่านทั่วๆไปเขายังถูกจัดอยู่ในผลงานเขียนที่ได้รับความนิยมด้วย นอกจากนี้ในสังคมไทย มาเคียเวลลีถึงนักคิด เป็นนักคิดที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกับการเมืองไทยที่เก่าแก่ที่สุด เพราะคำว่ามาตอนเรียนถูกใช้เป็นเครื่องแรกในการอธิบายปรากฏการณ์ในไทยตั้งแต่ปี 2447 ยิ่งไปกว่านั้นการตีความถูกนำมาใช้และการเผยแพร่ในเดอะปรินท์นั้นไม่มีขายในปัจจุบัน